เดี๋ยวช่อนี้พี่น้อง เนี่ยถ้ามันรกๆอย่างนี้มันจะทำให้เจ็บข้อมือ ดึงแรงมันก็จะดีด ติดมาตอนนี้เราก็จะเอาให้หมด อุ้ย เริ่มแรกแหกหมานของคลิปนี้ค่ะ เบอร์รี่มัน ติดลบเมื่อวันที่ แปดที่เก้านั่นนะคะ เอ้ย มันแม่คะนิ้งลงมันเลยเป็นแบบนี้ ช้ำหมดแต่ก็พอได้กินค่ะ มาลุ้นกันค่ะว่าจะได้ไหม คลิปนี้เด้อค่ะพี่ๆน้องๆจ๋า กราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนกับคุณตาเสมอมา สวัสดีทักทายค่ะ อยู่ในดงเบอร์รี่อยู่อีกเหมือนเดิมค่ะ ได้ไปแล้วคนละถังค่ะ อยู่ป่าสภาพแบบนี้เด้อวันนี้ ถังจะคว่ำ สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกท่านทุกคนเด้อพี่ๆน้องๆจ๋าสวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการ มาอีกแล้วเสียงเจ้าเจ้าจากยายสนหาเบอร์รี่อีกเหมือนเดิมต่ออีกค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ เพราะว่าพวกเราก็ยังหาอยู่เนาะ หาเบอร์รี่อยู่ว่าจะได้กันไหม หนาวพี่น้อง กลัวเขากวางเข้าหู อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ผ่าแค่ผืนเดียวเด้อพี่น้องหมวกอยู่ข้างล่างค่ะ หมวกอยู่ข้างล่างผ้า ไม่งั้นก็เอาไม่อยู่หนาวจัดค่ะพี่น้องจ๋า ตอนกลางคืนบวกไม่ถึงซิปสักวันพี่น้อง ไปว่าไปว่าไกลกินเลย เอ๊ป้าละยอนมาเรีย พี่น้องจ๋าบางครั้งยายจะจะทักทายเป็นภาษาฟินไปด้วยเด้อเพราะว่า เอฟ ซี คนฟินก็เริ่มเข้ามาดูแล้วค่ะ พอยายสนเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาฟินน่ะ ที่ที่อ่านว่าสนจ๋าแต่เป็นภาษาฟินส้นอย่า เพราะว่าตัวภาษา อังกฤษ ตัวเจเขาจะอ่านเป็นตัวเยเด้อค่ะพี่น้องจ๋า บางทียายสนจะออกว่าเสียงว่าส้นหยาดเด้อพี่น้อง ส้นหยาดตุเลโป้ยมีมาเรีย มุตะเอกปาลยอน อ้นห้างกะลัตนาบัวนะ ปีนี้หายากมากพี่น้อง
ลอยหมุนเอเล่เลยพี่น้อง
โอ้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  ไอ้กับเปลี่ยนแต่มาระยะลูกน้อยน้อยพี่น้อง เงือบสามทีเจ็ดทียังไม่เต็มกระป๋องอยู่ ลูกก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้อง ลูกก็ไม่ค่อยโต แต่ก็พอได้เก็บพอได้เล็มค่ะ Tässä te pehmonen, koska se pakkas. Tulee pakkanen sitten on vähän pehmonen. Tähän pehmosia jo. ดูมันมันนิ่มหมดพี่น้องเพราะว่ามันอุณหภูมิน่ะ มันติดลบก็มีบางบางทีอะที่ว่าแม่คะนิ้งลงไปสองวันแล้วทีนี้กลางคืนมันก็หนาวมากพี่น้อง ดูเนี่ย อันนี้เขางอม เขานิ่มเขาเหลวหมดเนี่ย แต่มันก็จะหวานค่ะพี่น้องจ๋า เพราะว่าเขาสุกเย็นเนาะ ตรงนี้มันจะเป็นร่องร่องเขาปลูก เขาปลูกพวกต้นสนเป็นแถว เวลามันโตเด้อจะดูงาม ใบเขาสูงท่วมหัวแล้วทีนี้อุ้ย ต้นเขาตรงเดะสวยงาม เก็บไปกินเองเด้อพี่น้อง อันนี้ไม่ได้ไปขาย ถามว่าคุณตาจะแบ่งขายก็ อันของส่วนคุณตาถึงจะเอาไปขาย เพราะว่าคุณตาแกเก็บเอาแต่ลูกใหญ่ๆ ยายลูกเล็กลูกใหญ่ยายก็เอาหมด เพราะว่า ยายเดินไม่ไหวค่ะ ตรงไหนเห็นเลยยายก็ตักไปหมด คุณตาแกใช้ด้ามยาวๆแกก็ตักไปเรื่อยของแก ไปอยู่มุมไหนไม่รู้อยู่มุมนู้นมั้งนี่ ทำไมช่วงนี้เข้าป่าพกถุงไปด้วย เจอเฮ็ดก็ได้เก็บเฮ็ดด้วยพี่น้อง โอ้ยลูกเล็กมาก ได้กระเพียนตะมาเรีย Mutta se tämä oma marja syö itse ei haittaa.
อีหันกึบสกุลนั่นล่ะ มันสุกดีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปตอนนู้นก่อน ลูกเขาจะเป็นช่อๆแบบนี้พี่น้อง ตอนสุกใหม่ๆเขาก็จะสุกไม่หมดทุกเม็ด อันนี้เดี๋ยวคุณตาก็จะไปใช้ เครื่องดูดฝุ่นดูดเอาผงเอาอะไรออกเด้อวิธีดูดยายสนเคยลงไปให้แล้วค่ะ ว่าดูดแบบไหนเดี๋ยวยายสนจะลงให้ดูอีกเด้อค่ะเผื่อพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาใหม่ยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวยายจะลงให้อีกว่าดูดแบบไหนอุ้ยตรงนี้ลูกใหญ่ๆเลยพี่น้อง เนี่ย ไม่ค่อยดกแต่ว่าลูกใหญ่ๆม่องๆเลย งามมาก Pitää varovainen tähän. Puu. Ei voi katkaise. บอกว่าต้องระวังต้นไม้เขาจะหักด้วย อุ้ยลูกงามมาก ซับตุโซลมิ ลุ้นกันค่ะว่า ริมตอไม้นี่มันจะได้ ถึงครึ่งกระป๋องนี้ไหมคะ ยายจะไม่ตักเร็วเด้อถ้าตักเร็วเดี๋ยวตาลาย หญ้าเห็นไหมหญ้ามันติดหญ้ามันติดเราก็ทำอย่างนี้กดแบบนี้เดี๋ยวมันก็หลุดออก มันติดที่ปากกระป๋องของเราเนี่ย มันก็ต้องมีเทคนิคนิดนึง อันนี้ยังไม่ ถือว่ายังไม่งอมสักเท่าไหร่แต่ก็กินได้ค่ะ สุกแล้ว อย่า เฮนาตาตุกีนี่ จะอีรติ อุ้ยดูน่ะสีใบเบอร์รี่พี่น้องจ๋าอันนี้บลูเบอร์รี่เด้อ ใบเขาจะร่วงบลูเบอร์รี่แต่เรดเบอร์รี่เนี่ยใบเขาจะไม่ร่วงค่ะ พอหิมะละลายเขาก็ทั้งดอกทั้งใบติดติดมา พวกบลูเบอร์รี่แต่นี่แหละค่ะ ทนหนาวแต่ทำไมไม่ติดลูกยายก็งงใบเขาไม่ร่วงนะคะ พวกเรดเบอร์รี่ เดี๋ยวข้ามขอนนี่ก่อน เรดเบอร์รี่ใบเขาไม่ร่วงแต่ว่า พอหิมะละลายเขาไม่มี เขาไม่มีดอกเพราะว่าเขาหนาว ปีนี้หนาวมาก แต่ลูกเบอร์รี่บลูเบอร์รี่กลับชอบที่ว่าอากาศเย็นๆ ทั้งลูกทั้งดอกมา ใครได้ดูช่วงที่ว่ายายสำรวจป่าเบอร์รี่มั่งอันนั้นแหละยายสนบอกว่า ถ้าอากาศเย็นหนาวแบบเนี้ยบลูเบอร์รี่เขาจะชอบ เขาจะดกแต่บลูเบอร์รี่ดกมากดกจริงๆพี่น้อง ปีนี้แต่มันก็ผ่านไปแล้วเนาะค่ะเนาะบลูเบอร์รี่ เหลือแต่นี่แหละค่ะลูกแดงนี่แหละค่ะ ให้เราเก็บ แต่ก็ไม่ดก อันนี้เดินกว่าจะหาเจอแต่ละดอน ยังไม่หมดหรอกค่ะเหลืออยู่ตรงนี้ แต่แขนสู้ไม่ไหวเดี๋ยวไปเทก่อน อันนี้ใบเบิร์ส สีทองงามมาก เกือบเต็มถังแล้วพี่น้อง จะได้กลับบ้านแล้ว มันในโกตีน กลับบ้านพี่น้องกลับบ้าน รถอยู่ตรงไหนเนาะ เอโวยโซลมิกันตาปิตาไลตาตา กุน กันตาตมาอ้อนวาราลิเนนมิกซิอ้อนวาราลิเนน กุนกาตุนุสิเตนมารยาแม่เนมาหันใกล้กี บอกเขาว่า สามีอ่ะ คุณตาจะไม่ให้ยายสวนหิ้วเอ้คุถังแบบนี้เด้อ ใส่ศอกแบบนี้พี่น้อง ทำไมถึงบอกว่าไม่ให้ หิ้วถังใส่ศอก เดี๋ยวมาทางนี้ก่อนพี่น้อง ถ้าเราหิ้วถังใส่ศอกแบบนี้นะพี่น้องจ๋า ถ้าเราหกล้มมาเด้อ คือว่า ผลไม้เราก็ กองดินเลยค่ะถ้าว่า ถ้าว่าเราหิ้วแบบนี้ เราต้อง ใช้มืออย่างกันนี้หิ้วเอาแต่ยายไม่ไหวนิ้วมือยายก็ไม่ไหว ยายจะเป็น มืออยู่สองนิ้วนะคะมัน <laughs> มือมือป่วยพี่น้อง หิ้วไม่ได้เขาเรียกอะไรฮะ นั่นแหละยายจะปวดยายก็เลยหิ้วไม่ได้ ยายจะต้องใส่ศอกแบบนี้ ทางก็เดินยากยากพี่น้องดูด้วย เนี่ยมันเป็นหิน แล้วทีนี้ไอ้พวก เขาเรียกว่า พวกหญ้ามอสพวกอะไรน่ะมันอยู่บน บนเอก บนหินแล้วฝนละลืมแบบนี้ ถ้าเราเดินมันก็จะลื่น หกล้มได้ง่ายๆโทรให้คุณตามารับคุณตาก็ไม่มารับบอกว่าฉันเพิ่งผึงรถ นี่ค่ะพวกธรรมชาติสวยงามมาก เหมือนในเพลงที่ว่า น้าปังแต่งไว้ให้นั่นแหละค่ะ ปังสะพานดาวเด้อแต่ง เพลงให้ยายสนร้องเพลงประจำช่องให้ยายสนน่ะ พี่น้องจ๋าเห็นไหม ธรรมชาติสวยงามเหมือนในเพลง เลยค่ะ นี่แหละค่ะเห็ดที่ยายสนปรารถนาพี่น้อง
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่
เห็ดผึ่งน้อยอันนี้แหละ
ฟินแล
อันรอยยายสนเดินมาเหยียบเมื่อกี้
นด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
<laughs> เหยียบหัวหักเมื่อพี่น้อง อันนี้แต่ช่างเขาเถอะเขาแก่แล้วแต่อันนี้เอาได้อยู่
สีสันสวยงาม
นะพวกนกกิตตติเลแมตตติ
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
มินะปิด ปิดัตตมะ
ฤดูกา
นกกิตติเลแมตติโตสีฮิวะ
และวันเวลา
อันนี้แหละอร่อย อุ้ยเดี๋ยวจะให้คุณตานั่งรอบนรถเดี๋ยวจะเดินหาสักหน่อยก่อนพี่น้อง
เก็บเห็ด เข้าป่าอย่างสุขใจ
ฝนตกทั้งวันพี่น้องจ๋า
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
แล้วลืมแซมแซะ ออกจากป่ามาก็ฝนกำลังจะลินก็เลยมา
ตกปลารักในการผจญภัย
อันนี้นั่งเลือกอยู่บ้านค่ะ
เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น
ลูกมันเล็กมาก อันเนี้ยร่อนออกมาแล้วพี่น้องจ๋าที่บ้านเราไปเก็บมาอันเนี้ย ร่อน ลูกมันเล็กมากคุณตาก็บอกอุ้ยเสียดายน่ะ เพราะว่ายายใช้ไอ้ที่ว่า ตะแกรงที่ว่ามันห่างมาก มาร่อนแล้วทีนี้ลูก เนี่ย เราจะเอาแต่ลูกคัดใหญ่ๆนี่ไปส่งเขา เสียดายเกิดความเสียดายแล้วสองตายายมันหายากมากตอนไปตักเห็นไหมพี่น้อง
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรัก
เนี่ยเอาแต่ลูกใหญ่ๆไปส่งเขา
เรื่องราวผจญภัย
ลูกเล็กๆล่อนออกโอ้โห
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ
ถังหนึ่งก็ปาไปครึ่งถังแล้ว
เข้าป่าเข้าใจ
เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ
หลงรักกลิ่นอายฟินแล
จะใส่แล้วก็ใส่กล่องใส่ลังเนี่ยค่ะอันนี้ถาดอบขนมเด้อดำหน่อยนึงพี่น้อง
นด์ ดินแด น ที่อบอุ่น
ตามอัตภาพ
งดงาม
อันนี้ก็ไปส่งเขาใส่ลังละห้ากิโลค่ะ
ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม